รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD 30 ร่วมกับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมชลประทาน เสนอ สวัสดีครับ เรามาต้อนรับความสดใสกับเช้าวันใหม่ ด้วยอนูความรู้ที่น่าสนใจมากมาย กับรายการสานพลังน้ำ RID One for All สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนกันตอนนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องฝ้ายครับ พบกันอีกแล้วนะครับในเช้าๆแบบนี้ทุกวันศุกร์กับรายการสานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคน
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราช
ก็คือเป็นคนในพื้นที่แล้วนะคะตอนนี้
ครับ เป็นเลยครับเพียงนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ เราพามา
ครับ
ที่สำคัญที่หนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งถ้าใครพูดถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชอาจจะ ต้องนึกถึงเลย เพราะว่าเป็นที่เดียวที่มีการปลูกโกโก้ได้ดี
นึกถึงอะไรครับ โอ้โหน้องฝ้ายพี่ได้ยินมานานนะปลูกมานานมากตั้งแต่พี่เด็กๆอ่ะ
ค่ะ ใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
แล้ววันนี้เลยจะพามาดูการแปรรูปช็อกโกแลตค่ะ
นี่ไงแต่ว่าไม่รู้เลยว่าแปรรูปเป็นอะไรแล้ว
ค่ะ
ขายยังไงอะไรโอ้โหไม่รู้เลยสักอย่างเลย
ยังไม่รู้เลยแต่เราจะรู้แน่ถ้าชมรายการนี้เราตามเรากันมาค่ะ
ทำไงดี ไปเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงน้องฝ้ายเข้ามาข้างในนี้หอมไหม
หอมมากเลยค่ะ
เมื่อกี้เรายืนรอข้างนอกต้องนานไงแล้ววันนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วครับแล้วก็เป็นใครไม่ได้ครับสวัสดีก่อนเลยครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัส
พี่นุชเจ้า
ะ
ดีค่ะ
ของ One More Thai Craft
One More Thai Craft ช็อกโกแลต
สวัสดีค่ะ
Chocolate ครับพี่นุชแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงดีกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะ พี่นุชนะคะ จิรายุนัทอัจฉริยขจร เป็นผู้ก่อตั้งวันมอไทยคราฟต์ช็อกโกแลตในวิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนปากพูนนครศรีธรรมราชค่ะ
นั่นไงไม่ผิดพลาดแน่ที่เราคุยกันว่าใช่ต้องที่นี่เท่านั้นเลย
ค่ะเรามาถูกแล้ว ค่ะ
ให้พี่นุชเล่าเกี่ยวกับเรื่องของช็อกโกแลตโกโก้ก่อนดีไหมครับ
ที่นี่มีดียังไงบ้างคะมีช็อกโกแลตอย่างเดียวเลยหรือเปล่ายังไงบ้าง
ที่นี่ตัวที่คิดว่าเป็นของดีคู่เมืองนครก็คือตัวช็อกโกแลตที่แปรรูปจากโกโก้ที่ปลูกพื้นที่ดั้งเดิมในจังหวัดนครนะคะมีอยู่
อืม
หลายพื้นที่มาก แต่ที่สำคัญเนี่ยปลูกมายาวนานครึ่งศตวรรษแล้ว พื้นที่ปลูกถ้าเป็นตัวเลขจากส่วนของงานเกษตรเนี่ยใน
Wow.
20,000 กว่าไร่ที่กระจัดกระจายเนี่ยค่ะไม่ได้ปลูกเฉพาะโกโก้ คือจะปลูกเป็นลักษณะสวนผสม
อ๋อ
อ๋อผสมกับอย่าง
ที่บอก
ค่ะ
อื่น
ก็
ผสมอย่าง
ด้วย
คือมีมังคุดทุเรียน
อื่น อ
อ๋
หมากมะพร้าวเงาะ
า
อครับ
กระท้อนบลาบลาบลาคือเยอะไปหมดแล้ว
ค่ะ ใช่
ครับ
ก็
ก็คือเป็นไม้ผล
ใช่ค่ะคือปลูกผสมกันไปบางบ้านก็มีทุเรียนอยู่10ต้นมีมังคุดอยู่30มีมังคุดอยู่25คือก็ปลูกอย่างเงี้ยค่ะสมัยก่อน
อ๋อครับเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยคือมันกินน้ำเยอะมากนี่จริงหรือเปล่าครับ
เยี่ยมเลย
คือโกโก้เขาจะอยู่ในแหล่งที่เป็นเขตร้อนชื้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ทั่วโลกถ้าใน ละติจูดเดียวกันเนี่ยจะพบว่ามีโกโก้อยู่นะคะแล้วก็ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะภูมิศาสตร์ดี
อืมครับ ครับ
นะคะภูมิอากาศก็ดี
ค่ะ
ก็จะมีเขาเทือกเขานครศรีธรรมราชแล้วก็มี
ครับ
ค่ะ
เขาหลวง
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีน้ำเนี่ยไหลลงมาทุกๆเวลา
ก็คือมีน้ำไหลผ่านตลอดเวลา
นะคะ ถูกต้องค่ะแล้วก็ยิ่งในช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะมีน้ำปริมาณมากจากที่สูงก็ไหลลงสู่ที่ต่ำก็ผ่านบริเวณ
อื ม
เพราะว่า
คลองมา
อ๋อครับ
น้ำเวลาไหลจากเขาก็จะต้องไหลออกทะเล
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่า
พื้นที่ตรงนี้ก็คือยั่งไงจะต้องมีน้ำไหลที่จะออกทะเลอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยเป็นสามารถปลูกโกโก้ได้
ค่ะความพิเศษของโกโก้ที่นี่นะคะข้อที่1ก็คือเป็นการปลูกที่อายุเนี่ยค่ะต้นมันเยอะสูงก็คือเหมือนกับ เต็มวัยแล้วก็
ค่ะ
เป็นวัยที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วโกโก้ก็เลยให้ผลผลิตที่ค่อนข้างมีกลิ่นรสนะคะโดยเฉพาะความอุดมสมบูรณ์ที่เล่าถึงให้ฟังเนี่ยเขาเป็นผลไม้ที่ปลูกผสมผสานเพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติของเขาตั้งแต่เอาเข้าปากด้วยเมล็ดสดเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันอร่อยมัน
อา
อื้อฮื
หอมมากเลยคือเราเองก็เคยมีโอกาสได้กินของ
อ น้องฝ้าย
มัน
เพื่อนๆที่
พี่นี่
กลืนน้ำลาย
อื่น
พี่นี่เอือกเอือกเอือกเลยเหรอเนี่ย
ตามแล้วค่ะ กลืนน้ำลายตามแล้วค่ะมันอยากรู้จริงๆว่ามัน
ค่ะ
คือ
แตกต่างยังไง
พอฟังพี่นุชไปพี่ก็คิดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันจะมาทั้งถ้วยทั้งช้อนทั้งจานอะไรมาครบ
ค่ะ
เออ
เลยเราให้พี่นุช เริ่ม
แนะนำ
กระบวนการในการให้เราชิมดีกว่าอย่าเสียเวลาไปเลยครับ
พวกให้พวกเราดีกว่า
ปกตินี่เวลาเราจะเปิดผลเนี่ยค่ะเราจะใช้การ
ทุบแอบเห็นแอบเห็น
ทุบ นะคะ ก็คือเราทุบด้วย มันเหมือนสากอะค่ะแต่เราทำจากไม้นะคะ
อืมครับ
อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้
ก็คือ อันนี้ไม่ใช่ที่ทุบอันนี้เป็นที่ชงนะคะแต่จริงๆต้รงนี้เราจะไม่ทุบเพราะเรามีข้าวของอยู่เยอะเดี๋ยวมันอาจจะแบบกระจุยกระจาย
โอ อื
อุ้ยมัน
ม
นี่
feel คล้ายๆกระท้อนเหมือนกันนะคะ
โอเคใช่ feel คล้ายๆกระท้อนนี่ค่ะ
ว้าว
อุ้ยแต่พอออกมาแล้วออกมาเป็นรวงแบบ
ว้าว
นี่เลยค่ะ
นี้เลยอันนี้คือเมล็ดโกโก้ที่เราเอามาทำช็อกโกแลตกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะนี่คือตัวผลสดที่มีปุยขาวข้างในนะคะอยู่ใน pod อันนี้ก็คือตัวฝักของเขาเปิดออกมาเขาจะมีเมล็ดอย่างนี้ค่ะ
ว้าว ให้พี่นุชนำเสนอในสิ่งต่อไปเลยดีไหมครับ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
อะไรเอ่ย
หลังจากที่เรา ใช้ตัวเมล็ดที่เห็นเนี่ยนะคะไป
ครับ
ใส่ในถังหมักนะคะ
ครับ
ก็ต้องมีการใช้ใบตองที่มีนวลตองข้างล่างเนี่ยเป็นพาหะ มันเหมือนกับพาหนะ
ครับ
นำเอายีสต์ในธรรมชาติเนี่ยเข้าไปสู่ถังกระบวนการทำงานในนั้นน่ะถ้าพูดในเชิงวิชาการนิดนึงก็มันเป็นเรื่องของยีสต์ทำงาน
อืม
ค่ะ
แล้วเมล็ดเนี่ยจุดประสงค์การหมักคือทำให้เมล็ดไม่งอกรากคือเขาเรียกว่าในภาษาเนี่ยเขาเรียกว่าตายโดยสมบูรณ์คือไม่งอกราก
อืมครับ
ในรูที่เขาจะงอกรากเนี่ยค่ะก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ตัวที่เขากำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะเข้าไปเปลี่ยนลักษณะของข้างในของเมล็ด ทำให้เกิดสารตั้งต้นที่เมื่อไปเจอความร้อนก็จะมีกลิ่นรสที่เป็นช็อกโกแลตที่เรารู้จัก
มาแล้วน้องฝ้าย
อันไหน นี่เลยใช่ไหมคะอันนี้
สิ่งที่พี่รอคอยอันนี้คือหวานน้อยน้องฝ้ายจะเอาไหน
หวานน้อย
แล้วแต่ค่ะได้
เอาพี่ชิมหวานน้อยดีกว่า
อันนี้หวานน้อยนะคะ
อันนี้ไม่หวาน
พี่เป็นคนหวานไม่เยอะ
ฝ้ายหวานอยู่แล้วฝ้ายก็ไม่ต้องมีน้ำตาลถูกไหม
อือหือหอมมาก
หอมมากค่ะต้องได้กลิ่นก่อนค่ะก็คือทดสอบกลิ่นของเขาว่าเขามีความหอมลึกเข้าไปทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
อื้อหือ มันนัวมากอ่ะ
อุ้ย อันนี้คือเป็นช็อกโกแลต
มัน
แท้ๆเลยค่ะ
100%
100%เลยใช่ไหมคะแต่มันมีความเป็นนมไม่ได้ผสมนม
ค่ะ อ๋อตัวนี้เราใช้นมค่ะเราใช้นมชง
ใช่ไหม อืม
นะคะเราจะมี2สูตรคือจะใช้เป็นน้ำชงก็ได้ใช้เป็นนมชงก็ได้
อันนี้
แต่ว่า
พี่นุชเราต้องเรียกว่าโกโก้หรือช็อกโกแลตครับตอนนี้
อันนี้เราเรียกว่าช็อกโกแลตร้อนค่ะ
หลังจากซดช็อกโกแลตร้อนๆกันแล้วนะครับ พิธีกรทั้งสองของเราก็ถึงช่วงเวลาอันหฤหรรษ์ลำดับถัดไป ช็อกโกแลตแท่งนั่นเองครับ ได้เวลาแล้วก็ชิมเลย
เมื่อกี้น้องไฟเราก็ได้เอาไปทำเป็นเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเป็นผงเอามาชงกันคราวนี้เนี่ย
ชื่นค่ะ
เข้าประเด็นสำคัญเลย ออกมาเป็นช็อกโกแลตแท่งๆอย่างเงี้ย มันมีกี่ประเภทมีกี่ชนิดแล้วทำยังไงอะไรยังไงครับพี่นุชครับ
ช็อกโกแลตเนี่ยค่ะเวลาทำก็สามารถที่จะทำเป็น dark chocolate ได้ คำว่า dark chocolate เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นตัวบอกว่า สมมุติว่าเราจะทำ dark 83% อย่างตัวนี้ค่ะ เราก็จะมีเมล็ดในถังเนี่ยเป็น 83% ของสัดส่วน
อื
นะคะ
อ๋
ม
ที่เหลือก็จะเป็นอะไรจะเป็นน้ำตาล
อ
แต่ในสูตรของเราเราก็มีเคล็ดลับเข้าไปอีก
อ๋อครับ
เพราะเราก็จะไม่ได้ใส่น้ำตาลเป็น 17% เราก็จะมีเทคนิคในการทำโดยการ ใช้ตัวไขมันโกโก้จากบีบที่เมล็ดในรุ่นนั้นนะคะออกมาเพื่อเติมเข้าไปด้วย
อ๋อ
เพื่อให้เขาเนี่ยได้ความเขาเรียกว่าทำงานง่ายในเครื่องบดเพราะเรายังไม่เป็นไซส์ขนาดใหญ่ที่เป็นอุตสาหกรรม
เรียบร้อยน้องฝ้ายชิมครบทุกหมายเลขเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยคราวนี้ที่อยู่ข้างๆพี่นี้พร้อมแล้วนะ
พร้อมที่จะซื้อกลับบ้านแล้วค่ะ
100% นี่คราวนี้ต้องสอบถามพี่นุชเกี่ยวกับเรื่องเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวช็อกโกแลตนะคะ ผ่านกระบวนการที่เราบอกว่า จากผลที่แกะออกมานะคะเมล็ดไปผ่านกระบวนการคือหมักตากคั่วกระเทาะเปลือกแล้วก็บดนะคะ การบดนวดอันนั้นเนี่ยค่ะมันกลายเป็นของเหลวข้นหนืดที่ไปเป็นตัวช็อกโกแลตอยู่ในถังแล้วเทเขาเก็บไว้นะคะ เมื่อเก็บไว้แล้วค่ะเขาแข็งก็เอาตัวที่แข็งนี่แหละค่ะมาบดเป็นตัวช็อกโกแลต
โอ้โห
100% นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว signature ก็คือ Single Origin นครศรีธรรมราช
ก็คือที่เอามาชงเป็นแก้วนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่เอกคะเอาอันนี้ด้วยค่ะ
อุ๊ย
อันนี้เป็นช็อกโกแลตบาร์ใช่ไหมคะ
อะไรอ่ะ อ๋อที่เมื่อกี้เป็นหมายเลข3
ที่เราชิมกันเมื่อกี้
ใช
หมายเลข
่
ใช่
พี่นุชมีจำหน่ายทั้ง3หมายเลขอย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ จะเป็นตัวช็อกโกแลตที่เป็น dark 83% แล้วก็ตัว 70% dark chocolate และเป็น dark milk 68%ค่ะ
โอ้โหอันนี้เด็กๆชอบแน่เลยเพราะว่า
อ่า ที่เราทานกันเมื่อสักครู่นี้
พก
ใช่ค่ะ
จากกระเป๋าขึ้นมากัดได้เลย
เก็บเลย อย่าว่าแต่เด็กเลยพวกเราก็ชอบ
ใช่ค่ะ
โอเคนี่เราต้องอุดหนุนพี่นุช
ได้เดี๋ยวเอาไว้ในรถเลยค่ะ
เรียบร้อยเลยครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชมากเลยนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโกโก้ ไปจนถึงการแปลสภาพเปลี่ยนแปรรูปจนเป็นช็อกโกแลตนะครับเกรดพรีเมียมของเราครับวันนี้ผมกับน้องฝ้ายต้องขอขอบคุณพี่นุชนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ค่
แล้วก็ขอ
ขอบคุณนะค
ะ
ขอบคุณ
ะ
น้องๆทั้งสองท่านด้วยที่ให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องการปลูกโกโก้การเก็บโกโก้จนกระทั่งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตพรีเมียมอย่างที่เราเห็นกัน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝ้ายค่ะก็จะต้องพาพี่เอกไปที่สำนักงานชลประทานที่15แล้ว
ครับ ครับ ใช่เราไปพบอะไรกันไปดูอะไรกันอะไรที่สนุกสนานกันเราตามไปดูกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้าโหสิครับโหฮิโหฮิว เอ้าน้องฝ้าย
เปลี่ยนเร็วมากเลยไหมคะ
ชุดแบบนี้
แน่นอนค่ะ
ท่านผู้ชมที่ แห่ขันหมากมาได้เลยนะครับรอตั้งแต่ตี 3
ไม่ใช่ก็เราเปลี่ยนเสื้อผ้าไงจากที่เมื่อสักครู่นี้
ครับ
เราไปดูช็อกโกแลตมาแล้ว
ใช่
เปลี่ยนเร็วมากเพราะว่าตอนนี้เราเข้ามาในพื้นที่ของเป็นพระตำหนักค่ะ
ใช่วันนี
มีพระตำหนัก้
เรานัดทางผู้อำนวยการ
สำนักงานชลประทานที่ 15
15แต่เราไม่ได้นัดใน
ไม่ได้ไปที่สำนักตอนนี้เราอยู่กันที่พระตำหนักเดี๋ยวเราไปหาผอสอกันด้วยชุดนี้ดีกว่า
สำนักงานนะครับ ไปกันเลย
น่าจะเข้าธีม
ปากองยาวมา
ลำเลยนะไป
ลำเลย เป็นยังไงบ้างน้องฝ้ายเมื่อกี้ เราไปสักการะมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ
รู้สึกว่า สมาธิมีสมาธิมากขึ้นเลยค่ะ
ใช่ครับเราต้องยืนนิ่งๆครับมีสมาธิลมเย็นด้วย
รวมถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของฝ้ายตอนนี้
ครับเหมาะมากเลยฮะก็ขันหมากที่มาก็เข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องรอ
เรา มาแนะนำเจ้าบ่าวก่อนดีกว่าขออนุญา
<laughs> แนะนำเจ้าบ่าวก่อนนะครับ
ตนะคะเป็นเจ้าของพื้นที่นี้เพราะตอนนี้เราอยู่กันในพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่15ค่ะ
ครับ ใช่ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะผศค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับท่านผู้อำนวย
ะ
ครับ
การครับท่านผู้อำนวยการแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
เดี๋ยวให้
ครับกับผมนายก่อพงษ์เจ้ยแก้วนะครับผู้อำนวยการ สำนักงานชลประทานที่15นะครับซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัด นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี กระบี่พังงาและภูเก็ตครับ
โอ้โหเป็นจังหวัดท่องเที่ยวทั้งนั้น
สถานที่ท่องเที่ยวทั้
ครับ
เลยแค่พูดมานี่ก็จินตนาการถึงชายหาดอันสวยงามนะครับยิ่งบรรยากาศอย่างนี้ยิ่งดีมากเลย
งนั้นเลยค่ะ จะ ดีมาก
ครับ
เหมือนเดิมค่ะเราต้องเรียกชื่อเล่นให้ท่านผู้อำนวยการนะคะพี่ก่อพงษ์เนี่ยแนะนำตัว
ครับ
ชื่อเล่นดีกว่าให้เราเรียกว่าอะไรดีคะ
ผอเจ้ยเป็นที่
ผอ
ขอเจ้ย
รู้จัก
เจ้ยโอเค
เรียกพี่เจ้
เรียกพี่
เจ้
ยนะครับ
เจ้ย
ยครับผม
ที่ตรงนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานชลประทานที่ 15ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็น เขาเรียกโครงการลุ่มน้ำพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจาก
อืม
พระราชดำรินะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับและก็ท่าน อธิบดีกรมชลประทานนะครับท่านประพิษจันมานะครับที่มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังนะครับซึ่งณวันนี้เองนะครับ พวกเรานะครับก็อยากเชิญชวนนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับมาเที่ยว ที่ลุ่มน้ำปากพนัง ซึ่งลุ่มน้ำปากพนังเองเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากแร้นแค้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เป็นพื้นที่แห้งแล้งหรือว่ายังไงคะ
ใช่เป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากคือลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยจะมาช่วยฟื้นฟู ลุ่มน้ำปากพนังตรงนี้ สี่น้ำสามรส
สี่น้ำสาม
สี่น้ำสามรส
<chuckles> ได้ศัพท์ใหม่อีกแล้ว
รส
สี่น้ำสามรส
คืออะไรคะสีน้ำสามรส
นี่เราไปกันมาหลายที่แล้วคำศัพท์เยอะเลยครับเนี่ย
มันจะเป็นน้ำ มันก็จะมีในส่วนของน้ำเค็ม นะครับ
สี่น้ำน้ำเค็ม
น้ำจืด
น้ำจืด
ค่ะ
น้ำเปรี้ยว
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่ารสชาติ
ความรสก็คือจืดเค็มแล้วก็
สามรสจะมีสี่น้ำแต่มีสามรส
ใช่
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับ
ครับพระตำหนักแห่งนี้นะครับก็เปิดให้พี่น้องประชาชน เข้ามาเยี่ยมชม คือเป็นจุดจุดหนึ่งนะที่ทางท่านอธิบดีเนี่ยท่านให้ความสำคัญว่า จุดที่ตั้งของโครงการเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะต้องทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้
อืม
ให้ได้ด้วยใช่ครับใช่ครับ
ใช่เพื่อให้พี่น้องประชาชนและนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับงานชลประทาน เกี่ยวกับ เสด็จพ่อเนี่ยนะครับ
ก็คือในพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือพื้นที่สวยงามมากเป็นส่วนหนึ่งของเรือนประทับแรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เปิดให้ได้เข้าชม
ให้บุคคลภายนอกเข้ามาได้เข้า
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้สามารถเปิดแล้ว
ชม เปิดแล้ว
เปิดแล้วใช่
เป็นสถาน
เปิดแล้วครับ
ใช่
ที่ท่องเที่ยวสามารถเข้ามาถ่ายภาพได้แล้วก็ร่วมระลึกถึงก็
คราวนี้ต้องสอบถามทางพี่เจ้ยอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ความรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่15เนี่ย เรามีน้ำต้นทุนยังไงบ้างไหมครับพี่เวลาเราบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีความยากลำบากหรือว่า ต้องใช้ความพยายามยังไงมากขึ้นในการจัดสรรน้ำบ้างครับ
คือลักษณะเรามาโฟกัสที่ลุ่มน้ำปากพนัง
ครับ
ตรงนี้นะครับคือ
ค่ะ
จุดไฮไลท์ของลุ่มน้ำปากพนังก็คือพลุควนเคร็ง
ป่าพุครวนเคง
อะไรอะไรนะครับ
ป่าพรุควนเคร็ง
ป่าพุคนเคลง
คือต้นน้ำเนี่ยต้นน้ำของลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยแม่น้ำปากพนังเนี่ยก็มาจากพลุควนเคร็งซึ่งพลุควนเคร็งนี่ มีทั้งหมดประมาณเนื้อที่ประมาณ แสนกว่าไร่กับ200,000ไร่นะครับ
โอ้ครับ
ตรงนี้ ซึ่ง อยู่ในขอบเขตของอำเภอหัวไทร
ครับ
นะครับอำเภอเจ้าอวด
ครับ
อำเภอ เฉลิมพระเกียรตินะครับร่อนพิบูล เชียรใหญ่
ครับ
นะครับนี่สี่ห้าอำเภอตรงนี้
ครับ
แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นอยู่ในพื้นที่ ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำรัสที่ผมได้นำเรียนไปเบื้องต้นว่า ประมาณ2 ล้านกว่าไร่
อืม
อื้อฮือมีอีกหนึ่งคำถามน้องฝ้ายพี่อยากสอบถามทางพี่เจ้ยมากเลยก็คือว่า เราไปมาหลายสำนักมากนะครับแต่ละสำนักก็มีเอกลักษณ์กับภารกิจที่แตกต่างกันเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ฟังจากทางพี่เจ้ยก็คือที่นี่เนี่ยมีเขตความรับผิดชอบของสำนักเนี่ยครอบคลุมถึงจังหวัดท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเรา
ทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่
ไฮไลท์ภูเก็ต เป็นต้น แอบถามนิดนึงครับว่าเราบริหารจัดการน้ำในภูเก็ตเนี่ยซึ่งมีนักท่องเที่ยวอยู่มากมายแล้วก็เป็นจังหวัดต้นๆของประเทศไทยในการรับนักท่องเที่ยวเนี่ย ทางสำนักเราดูแลพื้นที่ตรงส่วนนั้นยังไงบ้างครับพี่
คือในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยจังหวัดภูเก็ตนี่เรามีอ่างเก็บน้ำอยู่3 แห่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอ่างกระทะนะครับอ่าง
บางเหนียวดำ
บางเหนียวดำแล้วก็อ่างบางหว้านะครับซึ่ง3อ่างเนี่ยในช่วงฤดูฝนเนี่ย มันไม่มีปัญหา
อ๋อครับก็คือเรามีน้ำเก็บไว้
เก็บไว้แต่ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยเราก็ทำ MOU ไว้กับการประปา
อ๋
อ๋อเรามีการทำ
ถ้า
MOU กัน
อครับ
ใช่ถ้าเกิดน้ำ
ไว้
ระดับหนึ่งเนี่ยมาถึงระดับหนึ่งเนี่ย เราไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำให้กับ การประปาได้
อืม
ครับ
การประปาก็ต้องไปหาที่คูเมืองที่มันมีน้ำอยู่
อืม ครับ
นะครับนี่คือในการบริหารจัดการ ในส่วนของ แหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ต
อืม
ครับ
แล้วเรากลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะว่าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คือมีการทำการเกษตรเยอะมาก
ครับ
ใช่ใช่
อย่างที่เรารู้จักกันดีก็คือมีส้มโอทับทิมสยามด้วย
ใช
ครับ
ค่ะก็อยากสอบถามหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราใช้น้ำจากตรงนี้คือ
่
เราส้มโอรู้สึกว่าต้องใช้น้ำเยอะมาก ใช่ไหมคะ
คือเป็นส่วนหนึ่งคือจริงๆตอนนี้เราเหมือนกับว่าเรามีแปลงเขาเรียกว่าแปลงทดลองแปลงสาธิตอยู่ที่ใน
ค่ะ
อืม
แปลง
อยู่หมายถึงอยู่ที่ที่เราอยู่ตรงนี้
คือ อยู่ตรงนี้ครับ
หลังจากที่เป็นไงเราดูพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วน้องฝ้าย
พอฝ้ายแปลงร่างแล้วพี่เอกก็แปลงร่างอีกเหมือนกัน
พี่ไม่ใช่แปลงร่างพี่แปลงบน
หลายคนเลยหลายท่านเลยรวมถึงพี่เจ้ยด้วย
นะครับ เราอยู่แปลงบนแล้วก็ พี่เจ้ยด้วยแปลงร่างเรียบร้อยแล้วก็วันนี้เราอยู่กับพี่ทิ้งครับให้พี่
ค่ะ
ครับ
ทิ้งแนะนำตัวท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมปัญญพงษ์สงพยมครับหัวหน้าฝ่ายขยายผลศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ครับ
วันนี้ก็จะพามาเที่ยวในแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับของศูนย์อำนวยการเนี่ย ชื่อแปลงนี้พอเพียงนี้ก็พอ
ชื่อ พอเพียงนี้ก็พอ มีเป็ด
เป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยใช่ไหมคะพี่ทิ้ง
ใช่ครับตรงนี้เป็นเกษตรอินทรีย์เรา นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับมาปรับใช้ในเรื่องของการเกษตร
ครับ
แล้วเราก็นำมาสู่แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ตรงนี้นะครับซึ่งในนี้ครับก็จะเป็นแปลงรวมๆของหลายอย่างนะครับมีการจัดสรรที่ดินนะครับออกมาเป็นส่วนนะครับส่วนที่ปลูกข้าวส่วนที่ปลูกพืชผักแล้วก็
อืม
ครับ
ไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงของเราก็มีเป็ดนะครับอันนี้ให้ไข่ทุกวัน
มีเป็ดด้วยเป็ด
นี่แสดงว่าเราเลี้ยงปลาในนี้ด้วย
ด้วยครับแล้วเราก็ใช้กังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ยฮะเอาม
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
า ปรับปรุง แล้วก็ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์
อ๋อนี่เราเป็นโซลาร์เซลล์
ใช่
ใช่ครับ
พลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นพลังงานทดแทน
สุดยอดเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้รับการตอบรับจากโรงเรียนในพื้นที่นี้ยังไงบ้างคะ
โรงเรียน ในทั้งหมดเนี่ยที่13อำเภอเนี่ยตอนนี้มาทุกวันแล้วคือจริงๆเราเปิดเป็นทางการที่ให้ มาท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ค่ะ
และ วัฒนธรรมในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
คือต่อไปเนี่ยเยาวชนเนี่ยผมมองว่าเป็นกำลังหลักของชาติถ้าเขาได้ปลูกฝังได้รักสถาบันเนี่ย ผมว่ามันต่อไปเราก็ไม่เหนื่อยใช่ไหมรุ่นเนี้ย
ครับ ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่าน
ครับ
นะคะทั้งพี่เจ้ยค่ะขอบคุณค่ะพี่ทิ้งนะคะแล้วก็พี่เกียรติค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เจยครับพี่ทิ้งครับพี่เกียรติด้วยครับขอบคุณมากครับ แล้วเราไปพบ ความสนุกในช่วงต่อไปครับ
ครับท่านผู้ชม แล้วก็มาถึงช่วงต้นน้ำของรายการสานพลังน้ำของเรานะครับ ช่วงนี้เช่นเคยครับผมมีข่าวสารและภารกิจที่น่าสนใจของกรมชลประทานมานำเสนอส่วนจะเป็นข่าวอะไร ไปรับชมกันเลยครับ ลุงตู่ลงพื้นที่อยุธยาขับเคลื่อนแผนบรรเทาอุทกภัยเจ้าพระยาตอนล่าง เมื่อบ่ายวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2566 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีหรือลุงตู่ของเรานั่นเอง ลงพื้นที่ตรวจราชการและติดตามการดำเนินงานโครงการปรับปรุง ระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายชูชาติรักจิต รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยนายชุติมันสกุลพราม ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 11 นายพงศักดิ์เลียววงวาด ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 10 นายนิคมสุขันธพฤกษ์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หน และผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่และบรรยายสรุปผลการดำเนินงานต่างๆนะครับ และนอกจากนั้นนายชูชาติรักจิตรองอธิบดีกรมชลประทานยังมีการกล่าวถึงโครงการปรับปรุงระบบชลประทานเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นหนึ่งใน9แผน ที่เป็นงานบรรเทาทุกข์อุทกภัย ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างอีกด้วย โดยที่คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.มีมติเห็นชอบในหลักการเพื่อแก้ปัญหาอุทกภัย และเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำตั้งแต่คลองเจ้าเจ็ด ถึงบางยี่หน จนออกสู่ชายทะเลอ่าวไทย ซึ่งสามารถจะช่วยลดภาระการระบายน้ำออกสู่แม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำเจ้าพระยาได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นการบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัยให้กับพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างได้อีกทางหนึ่งด้วย โดยมีแผนการดำเนินการโครงการ 4 ปี โดยดำเนินการตั้งแต่ปีพ.ศ. 2568 จนถึงปี 2571 ส่วนรายละเอียดแผนงานของโครงการ เดี๋ยวต้องติดตามกันตอนหน้านะครับ ว่ามีส่วนไหนที่น่าสนใจบ้าง แต่ผมรับประกันครับว่าน่าสนใจทุกข้อเลยทีเดียวครับ แล้วเจอกันใหม่กับช่วงข่าวสารและภารกิจของกรมชลประทานในตอนถัดไปนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงคำคมเฟี้ยวฟ้าวโดนใจวันนี้นะครับ การคิดบวกไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันเป็นการเพิ่มพลังใจให้ตัวเองต่างหากล่ะครับ นำไปปฏิบัติตามได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ